หมายเดียวโดนเลยครับ โอ้โหตึงๆนะ ทีเดียวเลยฮะ หมายเดียวโดนเลยครับ โอ้โหตึงๆนะ ทีเดียวเลยฮะ โอ้โหแอบอยู่ยังไง ตึงๆแล้วนะ ร้อนขึ้นมา โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยครับ ทีเดียวเลยครับนะ ยาวๆเลยตัวนี้ หมายยังสวยนะครับแต่ก็ตียากนะครับไม่มีลวดหนามอยู่นะฮะ แต่ก็จัดไปทีเดียวเลยนะครับผม
Okay.
กบยาง S3 by น้านัท โคราชาครับโอ้โหเด็ดจริงๆทีเดียวไปเลยครับ สวยๆครับมานะฮะ ยาวๆเลยครับผมกบยาง S3 by น้านัท โคราชาครับ สุดยอดเดี๋ยวถ่ายรูปไหนครับผม ไม้เดียวรู้เรื่องไปเลยครับ ขอถ่ายรูปก่อนนะครับผม ยามเย็นครับยาวๆเลยฮะ ฝากผลงานไปด้วยครับกบยาง S3 by น้านัท โคราชานะครับผมแล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผม รอก Abu Black Max 3นะครับคัน Airgear Titanium XT สาย PE 2 Armando นะครับสายช็อคฟลูโรคาร์บอนแท้ 100% Armando นะครับผมฝากไปด้วยนะครับผมเยี่ยมครับ
Wow.